สวัสดีค่ะชาวพฤษภนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดูไพ่ของ Soul Tarot นะคะ แม่หมอโซมาทำคลิปเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ช่องของเราเน้นการดูแบ่งวันที่นะคะ ดาวอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แตกต่างจากดวงไทยนะคะ พฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่าขอโทษค่ะ ยี่สิบสอง เมษายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ถ้าท่านทราบว่าลัคนาของท่านนะคะ อยู่ในราศีพฤษภก็ดูด้วยนะคะ เราเน้นการดูแบบลัคนาก่อนนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์หรือว่าที่เราอาจจะคุ้นกันว่าราศีนะคะ ก็เรียกแบบนี้ไปก่อนเนาะ โอเค ดูแบบลัคนา ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ลองดูได้ประกอบกันนะคะ เป็นการดูให้คนหมู่มากนะคะ อาจจะไม่ได้ resonate หรือว่าตรงกับท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องไปปรับใช้สถานการณ์นะคะ แล้วก็ไม่ใช่สถานการณ์ของใครคนใดคนหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนาะ เอาล่ะ มาดูพลังงานภาพรวมกันของชาวราศีพฤษภเรื่องความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมคนโสดว่าอย่างไรคะ คนโสดเขาได้ very soon นะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการถามใจตัวเองอะค่ะ คุณต้องการอะไรในความรัก คุณมองหาอะไรในความรัก อะไรคือเป้าหมายในเรื่องความรักของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณมองหาในคนที่จะมาอยู่กับคุณเป็นคู่กับคุณนะคะ very soon แปลว่า know what you want อะค่ะ clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ บางคนอาจจะสับสนมานาน หรือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมานาน มันทำให้คุณเขวไป บางทีคุณคิดว่าคนที่คุณเจอมาเนี่ยแหละ เนี่ยแหละใช่นะคะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ work นะคะ ไพ่บอกว่าถ้าเราสับสนอยู่ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง ตั้งจิตนะคะ ตั้งใจมองถามตัวเองซิว่าเราเนี่ยแท้จริงแล้วเราเนี่ยชอบคนแบบไหน เราควรที่จะอยู่กับคนแบบไหนนะคะ สำหรับคนมีแฟนมีคู่แล้ว ว้าว soulmate ใครๆก็อยากจะได้ใบนี้เนอะ Yes this is your soulmate ก็เป็นแค่เฉพาะสำหรับบางคนนะที่อาจจะมีแฟนมีคู่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณเกิดความสงสัยว่าคนคนนี้ใช่ไหมนะคะ ถ้าไพ่นางฟ้าขึ้นแบบนี้ก็มีแนวโน้มว่าเขาจะใช่นะคะ คือแต่ soulmate ก็ไม่ได้แปลว่าความรักมันจะราบรื่นหรืออะไรนะ มันมีรายละเอียดนะนะคะ แต่ว่าพลังงาน energy แบบนี้ที่คุณเกี่ยวพันกับเขาเนี่ยมันเป็น soulmate connection นะคะ เคยเจอกันมาก่อน เคยผูกพันกันมาก่อน อ่ะ ที่เราจะมาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรคะเดือนนี้นะ ชาว Taurus โอ้โห the sun in the middle <laughs> เอิ่ม ได้ไพ่ the sun ไพ่ ไพ่ดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ตรงกลางเลยร้อนแรงมาก ว้าว หนึ่งไม้นะคะ Ace of Wands เพจเอ่ออันนี้เขาเรียก Knave Knave of Swords นะคะ ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่ King เหรียญ ราชาเหรียญนะคะแปดไม้ ไพ่สองดาบ หนึ่งถ้วย Ace of Chalice Queen ไม้ แล้วก็ The Strength เป็นไพ่ในตำแหน่งสรุปนะคะ โอเคเอ่อขอพูดถึงกรณีของคนโสดก่อนแล้วกันนะคะ คนโสดคุณได้ The Sun นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกอะค่ะว่าคุณจะต้องถามตัวเอง คือช่วงนี้แม่หมอว่าคุณน่ะความมั่นใจหลาย ๆ อย่างกลับมาแล้วนะคะ คนโสดนะคะ คุณน่าจะหลุดพ้นจาก energy หรือพลังงานที่ไม่ดีในเรื่องความรักนะคะ มานะคะ แล้วคุณกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งสว่างซาบซ่านะคะ ดาวดั่งดวงอาทิตย์แบบเนี้ยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจนะคะ ตัวเองกลับมาอีกแล้วนะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่าให้คุณถามตัวเองนะดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Very Soon เนี่ย คุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ คุณมีความชัดเจนแล้วนะคะ มีความมั่นใจกลับมาแล้วนะคะ คิดว่าขึ้นในตำแหน่งตัวตนเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แม่หมอเห็นว่านะคะหลายๆคนนะคะ อ้าว แม่หมอลืมเปิดไพ่ใบนี้ เฟอร์ฟ้าจริงๆ <laughs> Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ โอเค anyway อ่ะ แม่หมอคิดว่ามีคนมาปิ๊งคุณแบบกระทันหันไหมฮะ รักแรกพบอะไรประมาณนี้นะคะ แหมอิจฉาจังเลยนะ มันเต็มไปด้วยไพ่แบบว่า โอ้โห เห็น เห็นปิ๊ง แล้วก็แบบปิ๊งเลยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรกับลุคของตัวเองอะแต่งหน้าทำผม ถ้าเป็นผู้ชายก็คือแบบ keep look นะคะ แบบว่าดูแลตัวเองดีมาก เพราะคุณแบบคุณโดดเด่นนะคะ คุณได้ The Sun นะคะ ไพ่สรุปคุณได้ไพ่ของราศีสิงห์ด้วย มันเป็น อุ้ยขอโทษค่ะ เอ๊ะ กล้องสั่น มันเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ appearance นะคะ ภายนอกออกไปสู่สายตาของประชาชนเนี่ยนะคะ ก็เลยมีสัญลักษณ์ของแบบว่าความเป็นสิงห์เข้ามาดูแลตัวเองดูโดดเด่นทีเดียว คิดว่าคนโสดนะ มีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะ เห็นเป็นคนธาตุดินเช่นเดียวกับคนที่เช่นเดียวกับคุณนะคะ ดูมีเงินด้วย <laughs> คือถ้าถ้าเป็นในลักษณะโอเคไม่ใช่ทุกกรณี เป็นลักษณะของเป็นคนที่เป็นมีฐานะหน้าที่การงานมั่นคงนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ทำงานเก่งนะคะ เอ่อ ธาตุดินก็เป็นธาตุเดียวกับคุณนะคะ พฤษภ เอ่อ กันมังกรนะคะ เวลาคุยกันก็จะแมทช์กันไง คือรู้อ่ะ คุณ คุณเป็นพวกแบบธาตุดิน คุณเป็นคน เอ่อ realistic นะคะ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์อ่ะ รักอย่างเดียวมันกินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุยกันหรืออะไร value ต่างๆ มันก็จะ match กัน มันก็จะตรงกัน หรือจริงๆก็เป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ มีไพ่ของธาตุลมในนี้ก็ได้นะคะ ธาตุไฟจริงๆโอเค สำหรับอันนี้คือมันเป็นได้หลายกรณีมากๆนะคะ ก็ดูว่าไพ่บุคคลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนธาตุไหนนะคะ ถ้าแม่หมอเห็นชัดว่าเป็นธาตุไหนก็จะพูดให้ฟัง แต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องโอ้เป็นคนราศีนี้ราศีนั้น แต่เป็นบุคลิกแบบนั้นละกัน นะคะ โอเค คิดว่าเป็นเหมือนมีคนมาปิ๊งคุณ มีคนมาอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ อืม แต่แม่หมอว่าคุณยังไม่ได้แบบว่า โอเคกับเขาแบบเปิดใจเสียนักนะคะ คุณก็ดูดูเขาอยู่นะ อย่างที่บอกคุณยังคุณค่อนข้างจะสนใจในตัวเองมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะ โฟกัสกับสิ่งสิ่งที่คุณต้องการ คุณยังให้เขาในลักษณะของความเป็นเพื่อนยังรักษาระยะอยู่ นะคะ มีไพ่ควีนถือไม้เข้ามานะคะ แต่คนคนนี้เหมือนเขาดึงดูดคุณที่คุณเป็นคุณ คุณมีความแบบโดดเด่น คุณมีความมั่นใจนะ เหมือนกับดึงดูดคุณเพราะความมั่นใจของคุณนะคะ แต่ว่าคือคุณก็แม่หมอว่าคุณยังรักษาท่าทียังไม่ไว้ใจนะคะ ใครที่เข้ามาเนี่ย ถ้าแบบว่ามีอะไรตุกติก มีอะไรไม่ชอบมาพากลนะคะ คุณก็ รู้ทันเขา คุณก็เอาดาบเนี่ยฟันเขาฉั่วเลยอย่างเงี้ยนะคะ บางทีคือก็เป็น คือเหมือนกับว่าพอเรารู้ว่าเราต้องการอะไรแล้ว เรารู้ว่าเราเป็นใคร เราต้องมองหาอะไร ใครที่ไม่ใช่ไม่ตรงสเปคสเปคเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจอ่ะ เราก็ เนาะ อย่างเงี้ย เป็น เป็นราชี ราชินีถือดาบอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใช้คำพูดที่แบบตรงขวานผ่าซากนะคะ เพื่อที่จะจัดการกับคนที่มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ นี่มีไพ่สองดาบเข้ามา เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าสองดาบคืออะไร แม่หมอว่าลึกๆนะคะ เพื่อนๆคนโสดชาวราศีพฤษภ ก็ยังไม่ได้ไว้ใจคนที่เข้ามานะคะ คุณยังมีไพ่ของการตั้งกำแพง มีกำแพงไว้นะคะ ปกป้องตัวเองถือดาบไว้นะคะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ คุณอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนที่มาคุยเนี่ยเป็นใครนะคะ ไปส่องเขาทางโซเชียลแบบเนี้ยนะคะ อืม สองดาบคือรู้สึกว่าคุณคนโสดยังอยากจะ คือที่ผ่านมาคุณคุณก็เจอเรื่องราวอะไรมาเนาะ แล้วคุณก็ยังอยากอยู่คนเดียวยังอยากเป็นโสดอยู่หรือเปล่าคะ ได้ไพ่ Hermit ยังไม่รีบอะ ไพ่ใบเนี้ย ยังไม่รีบนะจ๊ะ ใครที่เป็นชาวสองคนพฤษภนะคะ เขาอาจจะมีภาวะแบบนี้ คุณอย่าไปเล้าหรือนะ อย่าไปเร่งเขานะ อืม เพราะเขา เขาแบบว่าเขายังคิดอยู่อะ ยังเป็น Hermit ยัง ยังไม่เดือดร้อนนะคะ เขายังเป็น เอ่อ เนี่ย ไพ่สรุปเขายังได้ราศีสิงห์นะคะ เขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณใครเป็นชาวสองแล้วมาจีบคนราศีเมษนะคะ หรือราศีเมษเนี่ย เอ้ย ขอโทษไม่ใช่ราศีเมษ ไม่งงนะ ราศีพฤษภนะคะ เอ่อ แล้วก็หรือถ้าราศีพฤษภจีบใครอยู่ อืม ถ้าคุณจีบใครอยู่ในทางกลับกันนะ เอากลับ เอาความหมายกลับกันไปเลยนะ คุณจีบใครอยู่ อย่าเร่งมาก เนี่ย เพราะมันมีลักษณะของรักแรกพบ หรืออยากที่จะสานสัมพันธ์ อยากที่จะเช็คบิล ปิดจ็อบเลยนะคะ ทีนี้อย่าไปเร่งเขามากนะ ไพ่ใบนี้มันคือค่อยๆพัฒนานะ ใช้ความอดทน เอาความดีของคุณเข้าสู้ไว้นะคะ ให้เวลาเขาให้สเปซเขาเคารพซึ่งกันและกันนะคะ มันก็มีแนวโน้มไปทิศทางที่ดี เพราะจริงๆไพ่ก็บอกว่าเขาเขาก็เอ่อชาวราศีพฤษภเอง หรือคนที่ชาวราศีพฤษภไปจีบอ่ะ เขาก็ไม่ถึงกับว่าโอยแบบไม่โอเคไม่ชอบเราเลยทีเดียว แต่เขาใช้เวลานะคะ เขาใช้เวลาดูนานนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเร่งนะคะ สำหรับคนมีแฟนมีคู่แล้วนะคะ มีความสัมพันธ์แล้ว แม่หมอก็เห็นว่าเป็นไปได้ อย่างดีทีเดียวนะคะเนาะที่ผ่านมาคุณก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนะคะ มันมันเป็นพลังงานของการที่แบบว่าเรา เวลาเราคอนเน็กกันเราคุยกันบางทีเราใจร้อนเราตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันคิดหน้าคิดหลังให้ดีแบบทำอะไรก็ทำเลยเนี่ยบางทีคู่ของเราเขาก็ไม่ happy นะคะหรือว่าบางทีนะชาวราศีพฤษภนะไอ้เรื่องปัญหาที่คุณกระทบกระทั่งกันนะมันเป็นเพราะว่าบางทีคุณเอาแต่ใจตัวเองไปหรือเปล่าคะพฤษภคุณเป็นบางอารมณ์นะบางอารมณ์นะ self-center ไปหน่อยนะคะมันมีไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ไพ่คือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไปหน่อยอ่ะอืมไม่ค่อยคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็มีไพ่ของราศีสิงห์เข้ามานะคะคือทุกอย่างมันชั้นชั้นชั้นมีมีมีอะไรแบบเนี้ยนะคะอืม แต่แม่หมอคิดว่าเนี่ยมันก็เลยจะมีเรื่องของการกระทบกันหงุดหงิดกวนใจจุกจิก นะคะมีไพ่กลุ่มดาบเข้ามา แบบนี้ นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะดูเป็นลักษณะที่ว่าแบบ มันไม่ค่อยหวานไม่ค่อยสวีทนะคะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยสวีทเท่าไหร่เลยนะคะถ้าท่านเจอปัญหานี้มาก็ไม่ต้องกังวลนะคะคิดว่าจะได้กลับมาคุยกันกลับมาปรับความเข้าใจพูดจากันดีๆมาเริ่มต้นใหม่นะคะเอ่อมาฟื้นฟูอ่ะไพ่ใบนี้เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกดีนะคะหนึ่งถ้วยกับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไม้เท้านะคะ Ace of Chalice and Ace of Wands คือเหมือนมาฟื้นฟูสถานภาพความสัมพันธ์คุณอาจจะเคยรู้สึกคิดลบๆคิดไม่ดีกับคู่ของคุณมาแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยตกลงฉันตัดสินใจถูกไหมเนี่ยที่ฉันมาอยู่กับคุณนะคะหรือมาตกลงเป็นแฟนกับคุณนะคะอาจจะมีคำถามแบบนี้ไพ่เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละ this is your soulmate นะคะ soulmate connection ที่มันก็เป็นคนละเรื่องกับการความสัมพันธ์น่ะนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ทุกฝ่ายมันก็ต้องพยายามนะคะเพื่อนๆอืม แม่หมอขอดูไพ่ เด็กถือดาบนิดนึงนะคะกับ คิง คิงเหรียญนะคะสำหรับกรณีคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ เด็กถือดาบคืออะไรคะพลังงานนี้คืออะไร <laughs> อ่ะ เปิดเพิ่ม โอเคนะคะ เนี่ย คือ คือคนที่ ชาวราศีพฤษภนะคะ แฟนคุณคู่ของคุณนะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่ามันมี อาจจะมีการทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันกระทันหันนะคะ แบบว่าอยู่ๆก็ไม่โอเค มันเกิดจากการตัดสินใจหรือการอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ที่แบบว่าเราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีอย่างเงี้ยนะคะ มี The Tower ขึ้นมานะคะ มันก็เลยเกิดการสร้างความอึดอัดอะกับคนคนนี้กับคนที่เป็น King King ถือเหรียญคนนี้ เพราะดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ realistic เขาจะ ดูแล้วเขาเย็นกว่าคุณ เขาเป็นธาตุเดียวกับคุณน่ะนะคะ แต่ว่าเขาดูเย็นกว่าคุณนะ เพราะตอนนี้คุณได้ไพ่ The Sun อยู่ตรงกลางดูแบบร้อนนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีคู่ก็ให้ระวังเรื่องเรื่องการตัดสินใจอารมณ์ที่มันขึ้นเร็วอย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่สองดาบขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะ มีไพ่ The Fool นะคะ แม่หมอคิดว่าคุณจะต้องบางทีต้องเป็น The Fool บ้าง คือไม่ใส่ใจบ้างนะคะ เรื่องจุกจิก เรื่องจุกจิกคุณต้องมองผ่านไปบ้างนะคะ ให้แบบเบาๆสบายๆพลังงานเหมือน The Fool อ่ะ ปิดตาข้างนึงไปก็ได้นะ มัน มันเป็นเรื่องจุกจิกที่มันจะมากระทบกระทั่งกันนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาแต่ปัญหาทั้งหมดที่คุณมีมันจะได้รับการแก้ไขนะ ได้ไพ่ The World มันถูก resolve นะคะ conflict ที่มันมีนะคะ แล้วก็ให้ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ ไพ่สรุปนะคะ คุณก็ยังได้ The Strength อะ คือใจเย็นๆ calm down นะคะ อย่าไปแรง อย่าไปบู๊นะคะ เอาความนิ่ง ความ เอ่อ เข้า เข้าไปนะ พูดจากันดีๆ ก็ปัญหานี้ก็จะผ่านไปได้นะคะ เนาะ อย่าระเบิดอารมณ์นะ เหมือนเจ้าสิงโตนะ ไม่งั้นงับหัวขาดเลยนะคะ <laughs> โอเค ไม่ถึงกับแย่มากนะ ชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวแม่หมอใช้ไพ่อันนี้เปิดสรุปให้นะคะ เป็นไพ่ Angels นะคะ เขาจะมีคำตอบอะไรให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะถามอะไรอยู่ อาชาวราศีพฤษภ ตั้งจิตตั้งพลังงานหน่อยนะคะ ถามอะไรก็ได้นะในใจขณะที่คุณดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดซิ ว่าเขาจะตอบอะไร ขอหนึ่งคำตอบให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ What? Sorry compromise เห็นไหมบอกแล้วนะคะ คุณอาจจะถามว่าเราจะแก้ยังไงคะ จะผ่านไปยังไง คุณต้อง compromise อะ คุณต้องประนีประนอมเจอกันตรงกลาง เห็นไหมคะ ตราช่าง นะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าหงุดหงิดจุกจิก อะไรนิดอะไรหน่อย ยอมยอมได้ก็ยอมนะคะ เพื่อรักษาสัมพันธภาพไว้นะคะ เพราะว่า อืม มันไม่ได้แย่นะไพ่อะค่ะนะ ใช้แนวทางเดินทางสายกลาง compromise ประนีประนอมเจอกันตรงกลาง ก็คิดว่าชาวราศีพฤษภจะผ่านพ้นไปได้ได้ด้วยดี ส่วนคนโสด อย่างที่บอกจะมีใครมาปิ๊งคุณกระทันหัน แต่คุณก็ยังปิดปิดตัวเองยังไม่อะไรนะคะ ก็ ค่อยๆเลือกไปได้นะคะ ค่อยเลือกไปได้ แต่ก็ไม่ถึงกับปิดประตูใส่เขาไปเลยนะคะ คุณก็ต้อง compromise ด้วยนะ ต้องต้องแบบว่าเจอกันตรงกลาง บางคนเข้ามาเขาต่างจากเราคนทุกคนมันต่างกันอยู่แล้วอะนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูนะคะ ไม่อย่างนั้นบางทีเราก็เสียโอกาสให้กับตัวเองไปเหมือนกันนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ Taurus ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกด subscribe นะคะ ถ้าชอบหรือว่าอยากจะแบ่งปันเรื่องราวของท่านมาคอมเมนต์ใต้นี้ได้นะคะแล้วแม่หมอก็ชอบอ่านจะได้ดูว่าอ๋อไพ่ที่เราอ่านให้เพื่อนๆนั้นนะคะ มีความใกล้เคียงอย่างไรนะคะ จะได้ศึกษาไว้เป็นข้อมูลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ